ยังไงคติประจำใจมีอะไรบ้าง ด้านในพร้อมไหมครับ พร้อมนะฮะกำลังทานข้าวกันอร่อยอ่ะเชิญท่านแรกเลยครับเชิญครับเก้ามาหนึ่งเก้าปั๊บแนะนำตัวแล้วก็ถอยหลังนะส่งไมค์คนต่อไปเชิญครับ
เอ่อสวัสดีเพื่อนๆนะครับ และพี่ๆและคณะวิทยากรครับ ผมชื่อวรพงศ์ศรีมงคลนะครับ ชื่อเล่นชื่อต้นอายุ สามสิบสอง ปีนะครับ เป็นครูสุขะและพละของโรงเรียนองครักษ์ เอ่อสถานภาพสถานสถานภาพนะครับ สมรสแล้วมีบุตรสองคนครับ ขอบคุณมากครับ เอ่อ คติของผมก็คือเอ่อผมนำหลักธรรมมาใช้มากกว่านะครับ คือขันติโสระจะก็คือความอดทนเป็นที่ตั้งนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออุมาพร ดีสารพันธ์ค่ะ เอ่อมาจากโรงเรียนองครักษ์ค่ะ สอนวิชาคณิตศาสตร์ เอ่อสถานภาพนะคะ มีลูกแล้วหนึ่งคนค่ะ เอ่อ คติประจำใจนะคะ เอ่อพูดดีทำดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุรังคณายาหยีค่ะ ชื่อเล่นชื่อเติ้ลค่ะ อยู่โรงเรียนองครักษ์สอนวิชาคณิตศาสตร์ อายุ สามสิบสาม ปี สถานภาพสมรสค่ะ
มีมีคติประจำใจไหม
คติคิดบวกค่ะ
ได้เหมือนผมครับผมก็คิดบวกเลือดก็บวก คนบ้านเดียวกันคนบ้านเดียวกัน
สวัสดีครับ สิทธิชัยวงศ์ประเสริฐครับ มาจากโรงเรียนบ้านนานายกวิทยากรครับ สอนวิชาคณิตศาสตร์ครับ
ครับ
คติสุวิชาโนพโหติครับ ผู้รู้ดีเป็นผู้ที่เจริญแล้ว
ไม่ เป็นไงเป็นไง อะไรนะ
<laughs> ก็รู้ๆกันอยู่ครับสถานภาพไม่โสดครับ
ว้า
สวัสดีค่ะ ชื่อพิลานันท์ประดู่ค่ะ ชื่อเล่นชื่อนุช มาจากโรงเรียนบ้านนานายกพิทยากรค่ะ สอนคอมพิวเตอร์ค่ะ สถานภาพโสดค่ะ
เออมีมีพูดมีพูดเป็นวรรคเลยเป็นวรรค
คติประจำใจค่ะ ทำพรุ่งนี้ ทำวันนี้เพื่อวันพรุ่งนี้ค่ะ
ครับผมอ่า
สวัสดีค่ะ ฉันนางสาวแอนเฟิร์นส้มค่ะ มาจากโรงเรียนภัทรพิทยาจารย์ สอนวิชาภาษาไทยค่ะ สถานภาพโสดค่ะ คติประจำใจก็คือ ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ สูงต่ำอยู่ที่ทำตัวค่ะ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ ชื่อปรารถนาดารายค่ะ ชื่อเล่นชื่อหนึ่ง มาจากนครนายกวิทยาคมค่ะ สอนคณิตศาสตร์ค่ะ สถานภาพโสดค่ะ
ครับ
สติคติประจำใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ทำทุกวัน ถ้ามีความสุขก็ทำไปเถอะค่ะ
ครับ
ก็สวัสดีครับ ผมสิทธิชัยวงศ์สถิตหรืออาจารย์สิทธิชัยครับ มาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสระบุรีครับหนองแคนะครับ อ่าสถานภาพเจ็ดวันนี้โสดครับ อ่าคติประจำใจ จงทำวันนี้ให้ดีที่สุด แล้วพรุ่งนี้ก็ต้องดีกว่าวันนี้ครับ
เป็นไงเห็นหน้าค่าตากันแล้วนะนี่ครับหนุ่ม หนุ่มหล่อสาวสวยนะฮะแห่ง ขุนศรีนะหมู่ศรีธราทิพย์นะฮะมองกันให้ดีนะครับว่าใครเหมาะสมในการเป็นประธานรุ่นเป็นคณะกรรมการรุ่นแต่อย่าเพิ่งตัดสินใจนะครับยังมีอีกหลายหมู่ครับขอเสียงตบมือดังๆให้ศรีอินทราทิพย์ครับผมเชิญครับเชิญครับพี่ครับขอบคุณมากครับไปแล้วหมู่ที่สองครับท่านแรกครับ
ครับสวัสดีครับผม ชื่อนายจิรายุมูลอุบลนะครับ ชื่อเล่นชื่อเบียร์นะครับอ่าสอนอยู่ที่โรงเรียนองครักษ์ครับเอกดนตรีสากลครับอ่า
ดึงขึ้นไป
อ่าคติประจำใจนะครับ อ่าสถานภาพสถานภาพนะครับคลุมเครือครับนะครับ อ่า แล้วก็คติประจำใจนะครับ จงอยู่กับตัวเองนะครับและทำวันนี้ให้ดีที่สุดครับ
คลุมเครือทุกรุ่นเลย รุ่นที่แล้วก็คลุมเครือ
สวัสดีค่ะครูศรีสารพีค่ะมาจากโรงเรียนบ้านปากคลองสิบเจ็ดนะคะสอนป หนึ่งสอนทุกวิชานะคะป หนึ่งและป สองนะคะอายุห้าสิบเอ็ดสมรสมีลูกแล้วสองคนที่อยู่นี่ก็รุ่นลูกทั้งนั้นเลยค่ะ คติประจำใจนะคะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ
เงียบกริบ สวัสดีครับผมสมบูรณ์พันเครือโรงเรียนนครนายกวิทยาคมครับสอนสังคมม สี่ ครับ สถานภาพโสดครับแต่ไม่บริสุทธิ์อุ้ย
อันนี้แล้วอันนี้แล้วอันนี้แล้ว
คตินะครับคติประจำใจ
บาลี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 หน่อยพี่
บาลีใช่ไหมครับ
เขาจะได้รู้ว่าเราเรียนหกไง
ไม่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 ดีกว่าครับ ครับคติประจำใจนะครับชีวิต ชีวิตไม่ใช่สไปร์จะได้สดใสซาบซ่า ชีวิตไม่ใช่โค้กโคลาโคลาจะจะได้ซ่าถึงหยดสุดท้ายครับ
สวัสดีครับผมนายธวัชชัยโชติพันธ์นะครับชื่อเล่นแมนนะครับมาจากโรงเรียนนวมราชานุสรณ์นะครับสอนวิชาเคมีนะครับ สถานภาพ โสดครับ อคติประจำใจนะครับปัจจุบันกำหนดอนาคตครับ
สวัสดีครับผมชื่อศิววุฒิรัตนะนะครับชื่อเล่นชื่อเติ้ลนะครับมาจากโรงเรียนพัฒนาพิทยาจารย์นะครับ อยู่กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะนะครับ สอนวิชาดนตรีศึกษาครับ คติประจำใจนะครับ สถานภาพนะครับโสดอยู่ครับ โสดนะครับ โสดแค่เจ็ดวันนี้นะ คติประจำใจนะครับ ช่วยตัวเองให้มากที่สุดนะครับ ช่วยเหลือตัวเองนะช่วยเหลือตัวเอง
สวัสดีครับ ชื่อนิรุตหนักเพชรนะครับ จากโรงเรียนนครนายกวิทยาคมนะครับ สอนวิชาดนตรีและดนตรีไทย นะครับสถานภาพนะครับเป็นม่ายครับ
เมียตายไม่ทิ้ง
เมียทิ้งครับ อ่ะคติคติประจำใจนะครับ ยาวหน่อยนะครับ อ่าครุศาสตร์บัณฑิตคิดให้มากนะครับ งานเธอยากแต่ยิ่งใหญ่ได้กุศล ตาดำๆทำเธอสุขและทุกข์ทน ถ้ากลัวจนและอยากมาเป็นครูนะ
ว้า
ค่ะดิฉันนางสาวพรสุดาศรีลาโลนะคะชื่อเล่นชื่อดาค่ะ อายุ ยี่สิบหก ปีค่ะ สถานภาพโสด อ่าคติประจำใจความพยายามที่ไหนความความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ
บ้านบ้านบ้าน
สวัสดีค่ะ ชื่อชมพูทองสายค่ะ ชื่อเล่นชื่อเปิ้ลค่ะ สอนวิชาภาษาอังกฤษที่โรงเรียนองครักษ์ค่ะคติประจำใจทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ
ครับ
หมู่นี้จะสังเกตว่าครูดนตรีเยอะนะฮะชอบแต่คนนี้คนเดียวชอบช่วยตัวเอง เหมือนผมผมก็ช่วยตัวเองครับก็เสียงตบมืออีกครั้งหนึ่งให้หมู่รามคำแหงครับผมเชิญครับเชิญครับพี่ครับอ่ะพอมีช่วยตัวเองนะอ่ะทีละคนทีละท่านนะเรียงกันเลยนะฮะ นะอ่ะเชิญท่านแรกครับ
สวัสดีครับ ผมนายสรายุทธโฉมขินชื่อเล่นชื่อยูซุปมาจากภัทรพิทยาจารย์ครับ อายุ สามสิบ ปี สถานภาพโสดเอ้ย สมรสแล้วครับมีบุตรหนึ่งคนครับ ครับ
คนเดียว หมดหนึ่งคนเมียสี่ครับ
อิสลามคนเดียวครับอ่าคติประจำใจครับ รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคภาคไหนก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณี เชื้อสายประเพณีไม่มีกีดกัน เกิดเป็นคนไทยนั้น พวกเราทุกคน คือไทยครับผม
เอ๊ะคติประจำใจมันเหมือนเพลงว่ะ
ครับผมก็ชื่อ ยันยงและคำมีนะครับชื่อเล่นชื่อปิ๊กนะครับก็สอนสุขศึกษานักศึกษา
ครับ
มัธยมครับ จบการศึกษาปริญญาตรีครับผม ตอนนี้ก็สารภาพก็ โสดเอ้ยสมรสแล้วครับ
ใกล้ๆสาวๆหน่อยมีเลย
แล้วก็ ตอนนี้ก็ คติคตินะครับคติใจก็คือ เชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองทำ
ครับ
ครับผมครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อภัทรพรมั่นเพชรนะคะ จากโรงเรียนบ้านนานายกพิทยากรค่ะ แฟนคลับแฟนคลับไม่ต้องเชียร์นะคะ เออแบบว่านะคะก็คือ สอนวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ ส่วนสถานภาพโสด วงเล็บ เฉพาะในเวลาราชการค่ะ โอเคนะคะ แล้วก็คติพจน์นะคะ ประจำใจ ฝันให้ไกลไปให้ถึงค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายปิยพันธ์ยมปราณนะครับ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับ ปริญญาตรีศึกษาศาสตร์บัณฑิตนาฏศิลป์ไทยนะครับ เอกโขนยักษ์นะครับ ปัจจุบันกับ สอนอยู่ที่โรงเรียนบ้านนานายกวิทยากร วิชานาฏศิลป์นะครับ สารภาพโสดนะครับ คติประจำประจำใจนะครับ ขึ้นชื่อว่าศิลปะสิ่งหนึ่งสิ่งใดย่อมประโยชน์ได้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออาริรัตน์เนียมหมัดค่ะ มาจากโรงเรียนวัดบ้านประดิษฐ์ สถานภาพสมรสแล้ว มีบุตรสองคนวงเล็บนะคะ ฝาแฝดค่ะ ตอนนี้อยู่ป สามแล้วค่ะ แฝดชาย ก็คติประจำใจนะคะ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อเนติการปักษาสอนนะคะ ชื่อเล่นชื่อเนค่ะ อยู่มาจากโรงเรียนองครักษ์นะคะ สอนวิชาภาษาไทยค่ะ สถานภาพโสดนะคะ คติคติประจำใจค่ะทำวันนี้ ให้ดีที่สุดค่ะ ค่ะ
แหมข้างหลังคึกคักกันใหญ่นะผมบอกโสดเนี่ย
สวัสดีครับ ผม นายชัชวาล ยินสนครับ มาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสระบุรีครับ สอนวิชาดนตรีไทยครับสถานภาพโสดครับ
นะ
ก็คติประจำใจคือเสียงดนตรีขัดเกลาจิตใจได้ครับ
สวัสดีค่ะฉันชื่อนางสาวอมรรัตน์ กำจรัสทรัพย์ ทำงานอยู่ค่ายจปรเป็นครูฝึกผจญภัยวัดใจค่ะ เป็นเด็กสังกัดกศนศรีกะอาค่ะ ทีมงานอาจารย์ขวัญชัย
ภาพภาพภาพ
สภาพโสดค่ะ
คติประจำใจ
คติประจำใจรากฐานของศึกคืออิฐรากฐานของชีวิตคือการศึกษาค่ะ
อ่า ผมขวัญชัยในของสารภาพโสดครับ เฮ้ยไม่กรีดการแบบนี้มาผมเห็นสาวๆมาผมกรีดการกรีดการกันหน้าดูแล้วขอเสียงตบมืออีกครั้งหนึ่งครับหมู อูทองครับผมเชิญครับเชิญครับนะฮะเอาละฮะผ่านไปสามหมูเอาแค่นี้พอ นะครับเอาวันนี้เอาแค่นี้พอพอ